วันนี้เดี๋ยวมาพามาดู Toyota Corolla Cross สเต็ปใช้งานทั่วไปไม่ว่าคุณจะจอดในร่มหรือจอดอยู่กลางแจ้ง สเต็ปนี้ใช้งานได้แบบโดนใจอย่างแน่นอน เดี๋ยวพาไปดูครับ สวัสดีครับ ผมเบนซ์นะครับ สามสิบสาม Clean Garage วันนี้เราอยู่กับเจ้า Toyota Corolla Cross เดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่าสเต็ปสำหรับใช้ทั่วไปอยากได้สิ่งที่ดีที่สุดเดี๋ยวมาดูครับ คันนี้นะครับเข้ามารับบริการกับเรานะครับ ก็ต้องบอกว่าจัดเต็มครบทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวบริเวณสีรถตัวรถทั้งหมดนะครับช่วงล่างและก็ฟิล์มกรองแสงที่กระจก เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สีรถก่อนนะครับสำหรับคันนี้นะครับเลือกเป็นแพ็กเกจ Glanzend Reborn เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดในยุคนี้เลยก็ว่าได้ มันสามารถจะชุบชีวิตไม่ว่ารถคุณจะเป็นรถใหม่ป้ายแดงอยู่แล้ว หรือรถคุณจะเป็นรถเก่านะครับแต่เมื่อไหร่ที่คุณมาเจอแพ็กเกจนี้ คุณจะได้ความเงางามแบบเหมือนเกิดใหม่เลย เทคโนโลยีตัวนี้นะครับเป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุด หรือที่เรียกว่าโมเลกุลโบรโลฟีน ตัวนี้มีทั้งความแข็งและความยืดหยุ่นอยู่ในตัว ซึ่งสามารถทนต่อริ้วรอย ทนต่อมลภาวะ ทั้งการกัดกร่อนที่หนักหน่วง ริ้วรอยต่างๆ ในการใช้งานในชีวิตประจำวัน อันนี้จะทนได้ดีเป็นรอยเกิดยาก ไม่ต้องซ่อมแซมตัวเองครับแต่เกิดยากเลยดีกว่า แต่สุดท้ายนะครับยังไงก็ต้องมีการฟื้นฟูที่ดี เพราะว่าการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกหรือเคลือบใด ๆ ก็แล้วแต่ไม่สามารถปกป้องได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ความหมายก็คือ ถ้าบอกว่าไม่ได้ปกป้องได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเกิดง่ายอันนี้ไม่ดีนะครับต้องเกิดยากด้วย และสำหรับตัวนี้นะครับประสานเทคนิคการเตรียมผิวแบบ mirror finish เหมือนเดิมนะครับก็คือการปรับผิวส้มนั่นเองแต่การปรับผิวส้มของเราไม่เหมือนปรับผิวส้มที่อื่น ของเราผิวเนียนกว่า แต่สีหรือตัวแลกเกอร์เนี่ยไม่ได้บอบบางลงเหมือนอย่างที่เราเข้าใจ บางน้อยแต่เงานะจ๊ะ metallic ชัดเจน ความเรียบเนียนคมเป็นกระจกชัดเจน และหลังจากนั้นเราจะเคลือบด้วยระบบกึ่งทากึ่งพ่นให้ทุกสัดส่วนนะครับด้วยแพ็กเกจตัว Reborn นั่นเองก็คือได้ทั้งความหนาแน่น และก็ทุกซอกทุกมุมครบครันเนี่ยครบจบเงาแบบนี้เลยน่าสัมผัสลื่น แต่ไม่ได้ลื่นเพราะว่าเราเอาน้ำมันอะไรไปเคลือบนะครับมันลื่นด้วยตัวมันเอง แล้วตัวนี้ต้องบอกว่ามลภาวะเคมีหนักๆนะครับแม้กระทั่งที่เป็นน้ำหยดลงไปเนี่ยจะไม่เกาะเลย ไม่ได้ว่าต่อต้านแค่น้ำนะครับอย่างอื่นก็ต่อต้านด้วย ในส่วนบริการส่วนที่ สอง จะเป็นในส่วนของช่วงล่างก่อนแล้วกันนะครับเราเลือกเป็นการปกป้องและเสริมประสิทธิภาพในด้านการปกป้องสนิมแบบถาวรแล้วก็ได้ความสวยงามเลอะยากล้างง่ายและที่สำคัญครับตัวนี้เพิ่มประสิทธิภาพในการลดเสียงรบกวนจากภายนอก เช่น เสียงยางวิ่งบดอยู่บนถนนคลื่นถนนจะช่วยดูดซับเสียงและสะท้อนกลับได้ดีมากๆนะครับสำหรับแพ็กเกจนี้นะครับพ่นออกมาแล้วมีความสวยมากเพราะของเราเนี่ยเป็นสีดำด้านที่มี texture แบบทรายๆนิดนึงนะครับมันจะดูแบบมีแวบๆๆๆหน่อยนะครับและตัวนี้จะช่วยทำให้เลอะยากและล้างได้ง่ายได้ด้วย ไม่มีกลิ่นนะครับเป็นตัวรักโลกลดเสียงรบกวนได้สูงถึง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย และอย่างที่สามนะครับจะเป็นในส่วนของการติดฟิล์มกรองแสง ซึ่งรถคันนี้ออกมาป้ายแดงขับมาหาเราเลยนะครับต้องบอกว่าฟิล์มกรองแสงยังไม่ได้แถมมาจากโชว์รูมนะครับก็มาเลือกแบรนด์ออปติกเป็นนวัตกรรมจากอเมริกา และตัวนี้มีประสิทธิภาพที่ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการกันความร้อน ทีเซอร์อยู่ที่ แปดสิ สิบห้าถึงเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ยู วี นะครับอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า และ ไอ อาร์ อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับฟิล์มกรองแสงไม่ได้แค่กันความร้อนได้นะครับจะต้องมีทัศนวิสัยที่ดีด้วยเคลียร์ชัดคมแบรนด์ออปติกขึ้นชื่อเรื่องนี้มากเคลียร์ฟิล์มต้องไม่มีฝ้าเวลาเจอแดดหนักๆเวลาสปอตไลท์ส่องจะต้องไม่แยงตาเยอะไม่เปลี่ยนสีเป็นม่วงๆเป็นฟ้าๆต้องมองชัดแจ๋วเหมือนเรามองปกติเลยเวลามองจากภายในออกมานะครับจะต้องสว่างมากๆไม่ใช่ว่าติดหกสิบแล้วมองไม่ได้ต้องไปลดเหลือสี่สิบอันนี้ไม่ตอบโจทย์นะครับสำหรับตัวนี้นะครับบานหน้ายืนพื้นอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เหลือรอบคันคันนี้จัดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าอยากได้ความเป็นส่วนตัวเพราะลูกค้าเคยใช้ฟิล์มที่มืดกว่านี้มาแล้วนั่นเองนะครับซึ่งบานหน้า หกสิบ ของแบรนด์ออปติกนะครับขึ้นชื่อมากๆในความสว่างนะครับและความเคลียร์ชัดไม่ว่าจะกลางวันกลางคืนนะครับคุณจะมองเห็นไม่ได้ต่างกันเลยและสว่างกว่าเบอร์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วๆไปด้วยคันนี้ก็ครบจบแบบนี้เลยนะครับเคลือบตัวท็อปสุดพ่นกันสนิมสูตรลดเสียงตัวท็อปสุดแล้วก็ฟิล์มกรองแสงตัวท็อปสุดเช่นเดียวกันสเต็ปใช้งานนี้นะครับถ้าสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ใช้งานในเมืองทั่วไปไม่ได้เดินทางออกต่างจังหวัดไม่ได้มีความเสี่ยงเรื่องของสะเก็ดหินมากนักและอยากจะเป็นเคลือบเซรามิกที่ดีที่สุดอยากให้ดูแลรักษารถง่ายๆพอรถเราจอดตากแดดด้วยพอรถจอดตากแดดก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับฟิล์มกันรอยแล้วก็อยากได้อรรถรสพอรถรุ่นนั้นอาจจะมีเสียงรบกวนเข้ามาอยากได้กันสนิมที่ดีอยู่ในพื้นที่เสี่ยงก็เลือกแบบนี้ก็ได้อยากได้ฟิล์มที่มีคุณภาพดีชอบขับกลางคืนขับกลางวันได้หมดขับกลางวันก็ไม่แยงตาไม่แสบตาและไม่ร้อนก็ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากให้เราช่วยจัดเซตสเต็ปแบบนี้หรือจะเป็นสเต็ปไหนเรามีแบรนด์ชั้นนำให้เลือกมากมายเราจัดได้ทั้งหมดนะครับแค่เพียงคุณเดินทางเข้ามาหาเราหรือจะโทรเข้ามาหาเราก็ได้แค่บอกจุดประสงค์ที่คุณต้องการบอกลักษณะการใช้งานของคุณที่คุณคิดว่าน่าจะใช้งานประมาณนั้นและเดี๋ยวเราจะจัดสรรทุกอย่างให้มาลงตัวกับคุณมากที่สุดครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามเยอะๆนะครับถ้ามีอะไรโทรเข้ามาได้เลยกริ๊งเดียวเดี๋ยวรู้เรื่องวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับก่อนจบนะครับเดี๋ยวผมแถมให้นิดนึงสำหรับภายในนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เชื่อนะครับก็เดี๋ยวเราพามาดูฟิล์มของออปติกนะครับว่าภายในเป็นอย่างไรต้องบอกว่าด้านข้างผมนี้เป็นเบอร์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณดู แปดสิบ สิ แปดสิบ เนี่ยเหมือน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของบางรุ่นเลยนะครับของบางแบรนด์เลยนะเพราะฟิล์มเนี่ยแต่ละยี่ห้อจะมีเอกลักษณ์ของมันนะครับว่าฟิล์มรุ่นนี้จะมีความมืดกว่าฟิล์มทั่วไปฟิล์มตัวนี้จะสว่างกว่าแต่อาจจะมีฝ้าหรือฟิล์มตัวนี้จะอมประหลอดเลยครับคือมันจะมีเอกลักษณ์ของแต่ละแบรนด์แต่ตัวนี้ต้องบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมันเนี่ยพออยู่ข้างในเนี่ยเหมือน หกสิบ บางตัวเลยนะสว่างมากแต่ภายนอกเนี่ยดำปี๋เลยส่วนด้านหน้านี้เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องบอกว่าเป็น หกสิบ ที่เหมือน สี่สิบแล้วกันครับอ่าบางคนที่เคยขับฟิล์มมืดมาพอมาใช้ออปติกเนี่ยโอ้ทำไมมันสว่างจ้าซะเหลือเกินต้องบอกเลยว่าสว่างและเคลียร์มากตัวเนื้อฟิล์มเวลามาดู test ที่หน้าร้านเนี่ยจะเห็นว่ามันอมชาๆแต่เวลาติดจริงแล้วไม่ชานะครับขับแล้วไม่ปวดตาไม่เมาไม่มึนหัวเลยเพราะมันไม่อึดอัดครับมันโปร่งโล่งสบายเจอสปอตไลท์นี่ไม่ได้แบบแยงตาจนมองไม่ได้และกันความร้อนดีมากและที่สำคัญนะครับจอดกลางแจ้งแบบเนี้ยคือถามว่ามีไอบ้างนิดหน่อยแต่ไม่ร้อนนะครับพวงมาลัยจับได้เบาะนั่งได้ปกติและที่สำคัญตัวนี้ค่าสัมประสิทธิ์ดีมากๆนะครับเวลาขึ้นไปสตาร์ทรถเพียงลมออกมานิดเดียวคุณจะรู้สึกได้ว่าลมมันโดนพัดออกไปและแป๊บเดียวเย็นเลยแบรนด์นี้ดีมากถ้าคุณไม่ได้ติดเรื่องแบรนด์แบรนด์นี้เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่ผมขายดีมากๆแต่ถ้าคุณอยากได้แบรนด์อื่นๆผมก็มีครบครับไม่ว่าจะเป็นโซล่าการ์ดเป็นแอเวอรี่เป็นวีคูผมมีครบหมดเลยถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบนี้สเต็ปแบบนี้นะครับลองติดต่อเข้ามาสวัสดีครับ